LadyBanna
สวัสดีค่ะ ช่อง LadyBanna ค่ะ วันนี้พี่แรมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ลมพิษผดผื่นคันให้หายทันทีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีเพียงแค่ 3 อย่างค่ะ อันดับแรกก็คือ นี่ค่ะ ใบพลูค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีอาการคันเป็นผดผื่นคันทำยังไงเราก็ไม่หายนะคะ เพื่อนๆก็ ลองไป ซื้อใบพลูได้นะคะ อันนี้ก็คือใบพลูที่เขาใช้สำหรับเคี้ยวหมากค่ะ บางท่านที่บ้านก็จะมีคุณยายนะคะ คุณยายบางท่านก็จะเคี้ยวหมากค่ะ เราก็ไปขอได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีคุณยายเคี้ยวหมากนะคะ เพื่อนๆก็ไปซื้อที่ตลาดได้นะคะ มัดหนึ่งก็ประมาณ 20 บาทค่ะ อันที่สองค่ะ อันที่สองก็คือนี่ค่ะ อันนี้ก็คือหมากค่ะ หมากที่ใช้สำหรับการเคี้ยวหมากค่ะ อันที่สามค่ะ นี่ก็คือเหล้าขาวค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาเพียงแค่ 5 บาทค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำครกมาตำค่ะ เราใช้ใบพลูนะคะ ประมาณ 4-5 ใบนะคะ หรือเพื่อนๆก็กะเอานะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่ ถ้าเป็นมากคันมากก็ใช้มากนะคะ นี่ค่ะ ใบพลูประมาณ 4-5 ใบค่ะ หรือ เพื่อนๆถ้าหากว่าจะตำยากนะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีการ หั่นก่อนนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกในการตำหรือโขลกให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำมาใส่ครกค่ะ แนะนำว่าครกที่ใช้นี้นะคะ ก็จะต้องล้างก่อนนะคะ หมากที่เอาไว้ใช้สำหรับการเคี้ยวหมากนะคะ เราจะผ่าเอาข้างในนะคะ ข้างในเนี่ยจะมี นี่ค่ะ จะมีหมากอยู่ตรงนี้นะ เราให้เราจิ้มเอานะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นฝาดๆนะ นี่ค่ะ ให้เราจิ้มเอาค่ะ อันนี้เขาก็จะขายคู่กันนะคะ ประมาณ 3 ลูก 20 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี ญาติที่ปลูกนะคะ เราก็ไปขอได้นะ ค่ะ ต้นหมากก็จะสูงนิดนึงนะ เวลาสอยก็ระวังด้วยค่ะ นี่เราก็จะแกะออกมา นี่ค่ะ 1 ลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้2ซีกแบบนี้นะ แล้วเราก็จะนำมา ตำผสมกันค่ะ นี่วันนี้เราก็ แอบเอาของคุณยายมาทำค่ะ มาทำสูตร ในการแก้ ปัญหาลมพิษนะคะ ผดผื่นคัน บางท่าน โอ้ย อากาศเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกคันค่ะ คันยิบๆๆตามเนื้อตามตัวตามผิวหนังค่ะ เวลาที่คันเนี่ยมันก็จะมีผื่นด้วยนะ ก็ บางทีถ้าเราไปซื้อ ยามากินนะคะ ก็จะง่วงเหงาหาวนอนเนาะ อันนี้เป็นสูตรที่ไม่ง่วงเหงาหาวนอนค่ะ สูตรนี้ ทำแล้วหายจริงค่ะ เราก็จะตำค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ เมื่อเราตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็ จะนำมาใส่ถ้วยก่อนค่ะ นี่ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีบ้านๆแบบโบราณค่ะ สมัยก่อนนะ คุณตาคุณยายก็เคยใช้วิธีนี้ในการ ตำนะคะ แล้วก็เอามาทาที่ผิวให้เราตอนเราเป็นเด็กๆค่ะ อันนี้ใช้แล้วหายจริงค่ะ ค่ะ แล้วก็นำมาใส่ถ้วยค่ะ แล้วให้เรานำเหล้าขาวนะคะ มาเทใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ แล้วให้เราคนให้ทั่วค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปอาบน้ำก่อนนะคะ ก่อนทาทุกครั้งนะคะ ให้เราไปอาบน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ชำระล้างสบู่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงนำมาทาได้ค่ะ เมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ร่างกายสะอาดแล้ว เราก็ นำใบพลูนะคะ แล้วก็หมากเนี่ยที่เรา ผสมกันแล้วเนี่ยไปทานะคะ ทาตรงจุดบริเวณนะคะที่เราคันนะคะ ทา บางๆบางๆบางๆนะคะ ทานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ เมื่ออาการหายคันหายไปนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วอาการคันของเราก็จะหายไปค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่นำมาบอกกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณค่ะ ใช้ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่แรมมี่เลดี้บ้านนามาตลอดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ